39 นาทีนะครับเรื่องเด่นเย็นนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ที่จังหวัดเลยช่วงสายๆเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาแถวแยกไฟแดงทองคำ รถติดเป็นกิโลเลยนะฮะ สืบเนื่องจากรถเก๋งคันนี้ เมาไม่ขับครับหลับกลางถนนเลย หลับอยู่ในรถคุณผู้ชมฮะ ทีนี้พยายามจะไปปลุกการเคาะกระจกก็แล้วตะโกนก่อนแล้ว ไม่ตื่นครับคุณผู้ชม ที่สุดปรากฏว่าตื่นขึ้นมา พอเจ้าตัวตื่นขึ้นมาแกตกใจฮะแกขับไปชนรถข้างหน้าแล้วเสร็จปุ๊บแกพยายามจะหนี นี่เดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะเห็นภาพเนี่ยพอแกชนปุ๊บแกก็เลี้ยวรถเลยพยายามจะหนี หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามสกัดกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเนี่ยฮะนี่ฮะตื่นแล้วตื่นแล้วนะฮะ จะให้แกอ่ะเลี่ยงเข้าข้างทางหน่อยเข้าข้างทางหน่อย ปรากฏ ไปแล้วจะไปแล้วฮะ แกเหมือนจะหนี ที่สุด หนีไม่รอดหรอกครับคนแถวนั้นก็ช่วยกันสกัดเอาไว้แล้วแกก็ลงจากรถพูดจาไม่รู้เรื่องเมาหนักมาก
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็ต้องเปลี่ยนที่นั่งครับเข้าไปขับรถแทนและให้แกนั่งตรงฝั่งตำแหน่งที่นั่งข้างคนขับแล้วก็พาไปที่โรงพักไปทำอะไรนะฮะไปนอนพักที่โรงพักก่อน
โอ้
ตอนนี้ไปหลับต่อที่โรงพักครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะคะกลางวันแสกๆหลับนานขนาดปลุก20กว่านาทีใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ไม่รู้